สวัสดีครับมื้อนี้ผมทิดนุ้ย อีสานอินดี้ครับมื้อนี้ที่มา แกงป่าหมูสามชั้นสู่พี่น้องกินครับขั้นตอนแรกเขาก็หั่นหมูซะก่อนนะครับแล้วก็เวลาการหั่นนี่สังเกตเบิ่งครับคือหมูป่านะครับที่เบิ่งคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับเอาหนังมันหั่นเข้าหาโตนะครับเพื่อที่ เวลาเขาซอยมันสิบ่ได้ปิ้นไปปิ้นมานะครับนี่เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคสำหรับทิดนุ้ย อีสานอินดี้นะครับ นี่หั่นตอนใหญ่ๆครับหมูสามชั้น เป็นตาแซ่บครับ เกลือลงไปในน้ำครับใส่น้ำไว้แล้วก็เอา พวกไอ้ มะเขือนะครับที่เขา ซอยนะครับ แช่ลงไปในน้ำนะ มันสิบ่ดำ นี่เป็นเทคนิคของทิดนุ้ย อีสานอินดี้ครับ นี่ มะเขือมันที่ขาว ผู้ใดมักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ตามใจครับแล้วแต่ อันนี้ครับ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นหน่อไม้ถุงครับ หน่อไม้ถุงนี่เขาไปเอาหน่อไม้สดๆมาแล้วก็มาเผานะครับแล้วก็เอาใส่ถุงเก็บไว้นะครับเป็นการถนอมอาหารเอาไว้กินโดนๆครับเขาก็เอามาผัก มาเฮ็ดใส่แกงป่านะครับ นี่เขาก็ซอยเป็นลูกเต๋า ครับ ไม่ยากครับ แล้วกินทิดนุ้ย อีสานอินดี้นี่ง่ายๆ นะครับ เอาซอยเรียบร้อยก็ใส่ลงน้ำเกลือลงไป อีกอย่างหนึ่งนี่ก็ขาดบ่ได้ก็คือหัวปีครับ นะฮะ แช่ลงไปในน้ำครับ หลายผู้หลายคนอาจจะเข้าใจว่าแช่ลงไปในน้ำเอาน้ำนี่ไปต้มบ่แม่นนะครับ <laughs> เอาแช่ไว้บ่ให้มันดำครับ ถั่วนี่ก็ซอย ความยาวพอประมาณครับ พริกเหนียวต้อง ตัดผ่าครึ่งครับยาวๆ เพื่อ ความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นตะกิน มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายมักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยครับบ่ว่ากันครับ ผู้ใดที่เฮ็ดกินนำ ทิดนุ้ยอีสานอินดี้นะครับแต่มื้อนี้ทิดนุ้ยอีสานอินดี้เอาประมาณซ้ำกับ พอกับเนื้อหมูนะครับ นี่ครับหลังจากบักถั่วแล้วก็หน่อไม้ มะเขือนะครับหัวปี หลังจากที่เราซอยแล้วเรามาแช่น้ำเกลือครับเพื่อที่ให้มันบ่แหล่บ่ซ้ำนะครับให้มันสดกรอบนะครับแช่น้ำเกลือนะครับนี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใบบักกูดนี่พืชผักสวนครัวของเราก็ขาดบ่ได้ครับ สูตรแกงป่าของทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับตั้งหม้อให้ร้อนนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปน้อยนึงนะครับ ใส่น้ำลงไปน้อยนึงครับ ให้น้ำร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงนะครับพริกแกงผัดเผ็ด ใส่หมดเลย นี่ครับ เอา คั่วพริกแกงให้มันสุกนะครับให้มันหอมนะครับ พริกแกงเริ่มได้ที่แล้วครับกลิ่นหอมมาแล้ว
ต้องคั่วไว้เรื่อยคั่วมันสุก
นะครับคั่วไปเรื่อยๆครับ ใช้ผ่อนไฟลงในจากหน่อยนึงนะครับ เอาครับวันนี้สังเกตเบิ่งพริกแกงว่ามันสุกแล้วก็กลิ่นหอมออกมาแล้วก็ บัดนี้เอาหมูใส่ครับ คนให้เข้ากัน รู้สึกว่ามันแน่นแล้วก็เอาน้ำเติมเข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ คนคลุกเข้าให้หมูมันเข้ากับพริกแกงนะครับ หมูเฮาก็บ่ต้องหมักครับซอยแล้วก็ เอามา คั่วใส่กับพริกแกงนี้ได้เลย บาดนี้ครับหมูใกล้สุกแล้วนะครับประมาณสัก 60-70% นะครับ แล้วก็ เติมพวกเครื่องปรุงให้จักหน่อยนะครับขาดบ่ได้ผงนัวนะครับ น้อยหนึ่ง แล้วก็ ใส่น้ำปลาพริกไทยนะครับ หอมละบาน เติมน้ำแหน่จักหน่อยน้ำมันหน่อยโพด
ทีเดียวเลยทีเดียว ใส่
เติมน้ำแหน่จักหน่อย
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยพอ ทีนี้ก็ปล่อยให้เดือด
เอาปล่อยให้มันเดือดก่อนครับบัดนี้ หม้อเดือดแล้วเราก็เอาผักที่เราแช่น้ำเกลือนะครับ ลงไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลังจากที่มันฟดนะครับเป็นตะแซ่บแล้วก็เราก็ใส่ผักพริกลงไปครับ
อืม
พริก เราก็ใส่พริกลงไปครับ
อืม ต้มแล้วก็
บัดต่อไปก็ใส่ใบมะกรูดครับ
กะเพรา กะเพรา
ใบกะเพราครับ
แล้วก็เสร็จ
เรียบร้อยแล้วครับแกงป่าครับ
ทำให้ตักใส่ถ้วยเขาเลย
นี่ครับเสร็จแล้วครับแกงป่าสูตรทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายใบกะเพราครับผม เอาครับวันนี้ก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ถ้วยครับบาดนี้ครับ น้ำคลุกคลิกครับ แซ่บๆแข็งๆครับวันนี้ครับ นี่ครับแกงป่าทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับน้ำคลุกคลิกครับผม